แต่เดี๋ยวผมจะเข้าการเมืองยังมีความเข้มข้นอยู่นะ
ค่ะ
เพราะประเด็นที่เชียงใหม่เนี่ยจนขนาดนี้ยังเป็นประเด็นร้อนแรงอยู่เลยเนี่ย ล่าสุดอย่างที่บอกไป ก็ถ้าฟังจากคุณทัศนีย์บูรณุปกรณ์อดีตสสเชียงใหม่เพื่อไทยวันก่อนเธอก็บอกว่าเสนอตัวนะ
ที่จะเป็น
แต่ก็จะเป็นอำนาจของคณะกรรมการของพรรคก้าวไกล
ค่ะ
ที่จะตัดสินใจส่งคุณทัศนีย์หรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะ
แต่เช้านี้ก็เป็นอันยืนยัน คือพรรคก้าวไกลเขาเปิดตัวมาก่อนหน้านี้ที่ไหนภูเก็ตก่อนใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อุดรใช่ไหม
ค่ะ
แล้ววันนี้เปิดตัวเชียงใหม่ ซึ่ง เป็นคุณพันธุ์อาจชัยรัตน์ อดีตผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติและกรรมาธิการวิสามัญพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือตอนล่างหนึ่งและเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือ โดยกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลมีมติเป็นเอกฉันท์เห็นชอบ
ให้คุณพันธุ์อาจผ่านการคัดเลือกเป็นผู้สมัครนายกอบจ.เชียงใหม่ค่ะ
อ้าวก็แจ้งท่านผู้ชมว่าเป็นคนเชียงใหม่ครับท่านผู้ชมและจบมงฟอร์ตด้วยนะ
โรงเรียนเดียวกับท่านนายกทักษิณใช่ไหมคะ
ใครก็จบมั้ง ที่มงฟอร์ตเยอะมากเลย
ค่ะ แล้วก็ปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็ปริญญาเอกจากเดนมาร์กนะคะ
นี่ คือ เคยเป็นผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติในปี หลังดำรงตำแหน่ง2สมัย หมดวาระจากตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติในปี 66 หันมาทำงานเรื่องส่งเสริมสตาร์ทอัพในประเทศไทยใช่ไหม แล้วตัดสินใจ ลงสู่สนามเลือกตั้งอบจ.เชียงใหม่ท่านผู้ชม นั่นก็แปลว่าคนที่เชียร์คุณทัศนีย์ ให้ลงในนามก้าวไกลก็คงจะผิดหวังไป
ค่ะ
เพราะก็ประกาศเป็นทางการ
ว่าเป็นท่านนี้
เป็นขั้นตอนกระบวนการของพรรค
ค่ะ
ส่วนคุณทัศนีย์จะยังไงต่อ เดี๋ยวคงได้ถามไถ่กันนะท่านผู้ชมฮะอ่ะ พูดถึงคุณทัศนีย์ โอ้นี่ยังเป็นเรื่องเชียงใหม่กี่วันแล้วเนี่ยอยู่กับเชียงใหม่เนี่ย ตั้งแต่วันศุกร์แล้วใช่ไหม
ค่ะ ตั้งแต่พฤหัส
วันศุกร์อะ พฤหัส
ค่ะ
ที่อดีตนายกทักษิณได้รับการพักโทษปล่อยตัว
ท่านไป
เดินทางไปเชียงใหม่ และผู้คนข่าวสารก็ติดตามอยู่ที่นั่น กระทั่งวันที่เท่าไหร่ คุณเศรษฐาเดินทางไปวันที่ 15 คุณทักษิณไป
15 ตอนเย็น ใช่ค่ะ
14แล้วคุณพิธาไป
16ค่ะ
และจากนั้น ก็เป็นประเด็นร้อนแรงกันมาต่อเนื่องนี่แหละ